ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเหมือนปลดล็อกตัวเองไหม
คือว่าตอนคือข่าวอะค่ะ ออกไปว่าหนูกดดันแต่ที่จริงอะคือหนูแค่รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเพื่อนๆเฉยๆค่ะ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำตาออกมา เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนอะพยายามมากๆในแบบ ในสภาวะที่มันเหนื่อยมันล้าค่ะ แต่ทุกคนแบบพยายามแบบทำออกมาให้ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ อย่างนั้น
คือภูมิใจในตัวเพื่อนๆใช่นะแล้ว
ใช่ค่ะหนูภูมิใจในตัวเพื่อนๆค่ะ
ตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เพียวความกดดันที่มันเรามีมาตลอดเลยอะวันนี้มันถูกปลดล็อกลงออกไหม
คือความกดดันหนูว่าตอนเนี้ยค่ะเราเรียนรู้อยู่กับความกดดันแล้วอะค่ะ
อือฮึ
ที่เหลือก็คงเป็นแบบ มันก็คงปลดล็อกไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าเราผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะ
กับเหรียญนี้
เหรียญนี้ก็ดีใจค่ะ ถึงมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นตามเป้าที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก ก็คือเราก็หวังว่าเราจะอยากเข้าชิงอะค่ะ แต่ถึงมันไม่ได้ แต่เราก็ยังได้เหรียญทองแดงกลับบ้าน ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับพวกเรา แล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมทุกคนทั้งที่อยู่ที่ นี่แล้วก็ที่บ้านที่คอยช่วยซ้อมกับเรามา
ตลอดทั้งปีอะเราใช้ร่างกายมาหนักมากเลยเพียวเราจะมีเวลาพักบ้างไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> ก็คือไม่มีเลยก็แบบแล้วก็ต้องอดทนค่ะเพราะเราแบบเลือกทางนี้แล้ว
อืม ไปเมื่อไหร่อะ
11
อ๋อไปพร้อมเตย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆกีฬาไหม
ค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามพวกเรามาตลอดทั้งปีค่ะ ก็ในปีนี้มันแบบ มันมีเหตุการณ์หลากหลายมากๆ แบบทั้งดีไม่ดี อาจจะสมหวังไม่สมหวังบ้าง แต่ บางกลุ่มก็ยังเชื่อแล้วก็ support เรา แล้วก็ยังให้กำลังใจเรา ก็อยากจะขอบคุณมากๆค่ะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หนูมองว่า มองแบบดูกีฬาให้เป็นกีฬาค่ะ กีฬามีแพ้มีชนะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าโค้ชหรือว่าทีมงานค่ะ ก็แบบ ช่วย support กันนะคะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ